สวัสดีค่ะ นางสาวจิราพรนาคสมบัติค่ะนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการนะคะพัฒนากรประจำตำบลโนนภิบาลค่ะมื้อนี้นะคะ จะมาสัมภาษณ์คนเริ่มต้นแบบและกันน้องพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนพตนะคะมื้อนี้นะคะเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่นะคะ แนะนำตัวเองค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ผมนายพรหมเทพพรหมชมอนครับ เป็นครัวเรือนต้นแบบนะครับของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงของบ้านวังบาลหมู่ที่1ตำบลโนนภิบาลอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามครับ
เรียนเชิญค่ะน้องนพตค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธวัชชัยมูลบุตรครับเป็น นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบครับประจำตำบลโนนภิบาลครับผม
ค่ะมื้อนี้นะคะก็สิให้ คนเริ่มต้นแบบเฮานะคะได้ บอกถึงความรู้สึกนะคะ ที่ได้ไปอบรมที่ศูนย์กัมพีมา ที่ไปอยู่ศูนย์นี่ตั้ง4-5มื้อนี่ ทั้งขีดถอดบานทั้งใดยังแน่นะคะให้ผู้ใหญ่คนเริ่มต้นแบบเฮานี่แหละค่ะให้บอกความรู้สึกให้ฟังนะคะค่ะ
ครับผมก็หลังจากที่ได้ไปอบรมมาเนาะจากหัวหน้าเพิ่นเป็นส่งไปอบรมนะครับ อยู่ที่ ศูนย์กัมพีเนาะนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเจ้าของนำ นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการทำเกษตรนะครับแบบไม่พร้อมนะครับเกษตรผสมผสานแล้วก็ บวกกันกับเจ้าของมีความรู้พื้นฐานแน่อยู่แล้วก็เลยมาปรับ ใส่ในพื้นที่เฮานะครับอันนี้คือโดยเฉพาะในเรื่องการดู ที่ได้ชัดเจนเลยก็คือเรื่องการบำรุงดิน การดูแลดินนะครับเพราะว่าเป็นความรู้ใหม่ๆเพราะว่า พื้นเพบ้านเฮาแล้วดินรู้สึกว่าดินมันติดตายหรือเสียไปแล้วเดี๋ยวก็ได้ความรู้จากตัวนี้มาหลักๆนะครับ
เรามาปรับใส่จังไดแน่ขุดโขงหน้าแล้ว
บานี้ตั้งเรื่องระบบน้ำเนาะนะครับก็เห็นโคกดงหน้า ก็เป็นการประยุกต์ใส่นะครับแต่ก่อนสิมีสระแบบ สระธรรมดาวันนี้มาเฮ็ดเป็นสระระดับนี้มีอยู่3ระดับ
ค่ะ
ก็คือมีสระเลิกสุดกลางๆแล้วก็สระลุ่มธรรมดาเพราะว่าเฮาสิมีการปรับใส่ในระบบน้ำแล้วก็มีคลอง เพื่อที่จะมาเฮากับมาซอยย่อยเป็นคลองใส่ไก่เพื่อดูแลระบบนิเวศของต้นไม้ นะครับซึ่งน้ำก็เป็นปัจจัยหลักในการดูแลพืชน้ำ นะครับ หลังจากดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็ได้มาเฮ็ดก็ขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแกดำเฮาที่คัดเลือกผมเองนะครับได้เป็นครอบครัวต้นแบบได้ไปอบรมแล้วก็ได้มาเฮ็ด ตามสะอาดพระราชานะครับซึ่งเป็นโครงการดีๆแล้วก็ผมเองก็ติดถ่ายทอดให้กับ ครัวเรือนในหมู่บ้านนะครับได้เฮ็ดคือกันอย่างน้อยๆก็ได้จาก 70-80% ก็ยังดีนะครับขอขอบคุณ ทางกรมการพัฒนาชุมชนนะครับที่ส่งได้มีโครงการดีๆที่มาส่งเสริมในหมู่บ้านและชุมชนแล้วก็ขยายต่อยอดต่อไปนะครับ
ก็สิเป็นศูนย์ให
ก็สิเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับเป็นตัวอย่างให้พี่น้องได้มาเรียนรู้ อยู่แปลงของผมเองนะครับแล้วก็เพื่อเป็นขยายต่อในหมู่บ้าน นะครับ ใส่โรตารี่เฮ็ดเป็นขว้างเอา
เป็นของใส่ใจหน่อย
จักรยานขว้างใส่ใกล้หน่อยเดี๋ยวขว้างอันเดี๋ยวแจกเห็นว่าเนี่ยปล่อยคลายปล่อยแล้วมองหันเดียวเนาะมันสิไหลไปไหนสินั่นสิ อยู่ในแปลงของผมเองนะครับหลังจากที่ไปโอรบมานะครับซึ่งเดิมผมก็มีพื้นฐานเฮ็ดอยู่แล้วเนาะนะครับวันนี้ก็มา เอาเรื่องพืชก่อนนะครับมีปลูก พืชตระกูลถั่วนะครับมีถั่ว แล้วก็มี แตงมีแฟงแล้วก็มี มะเขือนะครับก็ซึ่งแล้วก็เพาะทุกอย่างคือกระบวนการทุกอย่างนี่คือเฮ็ดเองหมดนะครับ แล้วก็มีปลูกไม้ผลก็จะมีต้นกล้วยเนาะนะครับเพื่อปลูกโซปลูกเสริมเพื่อที่จะให้ดินเฮานี่ คงสภาพเดิมแล้วก็มีการบำรุงดินพร้อมนะครับ แล้วก็ปลูกพืชคุ้มดินนะครับพวก ข่าตะไคร้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีไม้พวกไม้ ตระกูลทั่วหลักๆส่วนหนึ่งอีกก็คือพวกไม้เลื่อยเนาะนะครับเพื่อ ให้มันเกิดผลเก็บผลผลิตได้ต่อเนื่องอยู่ตลอดนะครับอันนี้คืออันนี้หลักๆที่เฮ็ดอยู่แล้วก็ เฮาก็สามารถที่จะในยุคโควิดเนาะก็พยายามบ่ได้ไปไสเฮาก็พยายามที่เฮ็ดตัวเองเพื่อให้มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมแล้วก็เฮาก็มาปลูกนี่เพื่อให้คนได้มาเบิ่งนำส่วนหนึ่งโดยนี่เพิ่นมาเบิ่งเพิ่นว่ามาอยู่บ้านหรือยุคโควิดเฮาก็ได้มาเฮ็ดเป็นแบบอย่างที่ดี นะครับเฮ็ดอันเฮ็ดนี่นะครับผู้อื่นก็นึงก็อยากเอาไปเฮ็ดนำอันนี้คือหลักๆพื้นฐานในช่วงโควิดนี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย